ครอบครัวของหนูอยู่ในชุมชนอิสลาม สมาชิกทุกคนในครอบครัวมีความรักและความห่วงใยให้กันเสมอ ในแต่ละวันทุกคนจะทำหน้าที่ของตนเอง เช่นเดียวกันหนูซึ่งเป็นสมาชิกคนหนึ่งในครอบครัว ในทุกๆเช้าจะต้องช่วยพ่อและแม่ทำงานบ้าน กวาดบ้าน ล้างจาน ซักผ้าแล้วไปเรียนหนังสือ ในวันหยุดจะช่วยเก็บยางและขายของเพื่อแบ่งเบาภาระถึงจะเหนื่อยแต่หนูก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้เห็นรอยยิ้มท่านทั้งสอง พ่อสอนหนูเสมอว่าเราทุกคนในครอบครัวจะต้องรักและช่วยเหลือซึ่งกันและกันไม่ทอดทิ้งกัน คำสอนของพ่อเป็นสิ่งที่หนูยึดถือปฏิบัติเสมอมา ขอบคุณคำสอนของพ่อที่ทำให้หนูมีความสุข